ครับสวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้เรามาถ่ายร้านขนมนะครับขนมอยู่ใกล้สถานีนะฮงอาซึกินี่ใกล้มากเลยนะครับแล้วร้านนี้เป็นขนมร้านขนมดั้งเดิมนะเปิดมา60กว่าปีแล้วนะฮะแล้วขนมต่างๆนี่นะฮะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ผมตกใจในเรื่องหนึ่งก็คือร้านขนมนะฮะซึ่งเป็นขนม เพื่อนๆได้ยินไหมฮะขนมเนี่ยนะเป็นขนมที่แบบว่าเก่าแก่ รสชาติหน้าตาดูไม่อร่อยนะฮะรสชาติหน้าตาดูไม่อร่อยแต่ โคตรอร่อยเลย เมื่อขนมดั้งเดิมที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันได้นั่นหมายถึงว่าโคตรอร่อยนั่นคือหมายถึงว่าอร่อยจัดๆอร่อยมากๆนะฮะแล้วเราไปถ่ายแล้วก็นะฮะ เพื่อนๆลองคิดดูว่าธรรมดาเราขนมเนี่ยนะก็น่าจะเป็นแบบนะครับเป็นกล่องเป็นดีไซน์แต่นี่เขาเปิดแล้วก็มาวัด ตวงขายพอเปิดตวงขายปุ๊บแล้วผมติดเลยนะฮะติดเลยติดอย่างมากเลยนะฮะแล้วเรื่องราวนี้นะครับเป็นยังไง แสดงว่าอะไรครับยุคใหม่กับยุคเก่านะเพื่อนๆขอบคุณที่สวัสดีครับสวัสดีครับยุคใหม่กับยุคเก่านะฮะ อย่าคิดว่านะฮะยุคใหม่จะต้องใหม่ทุกอย่าง ยุคใหม่แต่ถ้ามีของเก่านั่นแหละคือโอกาสนะครับเพื่อนๆรู้ไหมว่า เวลาเราเขียนจดหมายหรือเวลาเราทำสกส นะฮะสกสเราส่ง <coughs> ภาพนะสวัสดีปีใหม่อย่างนี้งั้นแต่รู้ไหมว่าในยุคนี้เราต้องเขียนด้วยตัวหนังสือเราเองนะมันจะมีใจมากกว่าจะมีความรักผูกพันมากกว่าขนมก็เหมือนกันครับร้านที่ผมไปกินมานะฮะคือติดเลยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูกัน นะมาดูกัน ดูนะผมเปิดให้เพื่อนได้เห็นกันนะมีเวลาแป๊บเดียวนะมีเวลาแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวเป็นรูปอย่างนี้ฮะ สุดยอดมากเดี๋ยวรอ นั่นคือเจ้าของนะครับตอนนี้ยุ่งมากๆนะดูนี่เข้าคิวรอซื้อกันนะฮะ ดูหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ดูเป็นแบบหน้าตาอย่างเงี้ยแต่ทำไมคนถึงชอบและ บอกนะขนมพวกนี้นี่มาจากนะโตเกียวนี่มาจากโกเบนี่มาจาก ฮอกไกโดนี่มาจากคิวชูนี่มาจากฮิโรชิมามาจากโอ้โหโกเบโอซาก้าอีกต่างหากนะฮะซึ่งแตกต่างกัน นะฮะรสชาติอะไรต่างๆแท่นยุ่งมากเลยตอนนี้ยุ่งอยู่นะยุ่งอยู่เราก็เลยต้องขอจังหวะแล้วรู้ไหมครับว่าขนมที่นิงกิที่สุดโด่งดังที่สุดตัวนี้ตั้งชื่อว่าอะไรครับ แจมแซนโดนะฮะแจมแซนเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้ TikTok อะไรไม่ได้ครับถ้าเขาไม่ว่างไม่มีทาง TikTok ได้ <coughs> เพราะฉะนั้นนะฮะ นี่ครับ รสชาติ ต่างๆนะฮะความอร่อยต่างๆนะฮะแล้วที่ขายที่3ที่โด่งดังที่3คืออันนี้ครับ โด่งดังที่3คืออันนี้ โด่งดังที่3ทำไมโด่งดังที่3เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะอะไรไหมครับเพราะนี่คือ นี่บอกว่าเผ็ดที่สุดแต่ไม่ที่ร้านอื่นไม่มีนะฮะเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นไงผมมาถ่ายให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็มาเล่าให้เพื่อนฟังอีกทีครับดูในรายการกันแล้วกันนะครับดูในรายการกันแล้วกันครับเพราะว่า นะฮะนี่คือไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆผมขอบอกไว้ก่อนว่านี่คือไลฟ์สดนะเราต้องพูดซ้ำๆหลายๆครั้งนะครับชอบมีคนมาบอกว่าพูดซ้ำพูดซ้ำนี่ครับผมตัดสินใจเพราะตอนเช้าเรารีบตื่นมารีบมาถ่ายรายการแล้วก็เพื่อที่จะมาให้เพื่อนๆได้เห็นดีกว่าไม่ได้เห็นนะก็เลยให้เพื่อนๆได้เห็นก่อน นะครับคนที่ <coughs> บอกว่าดูซ้ำพูดไปพูดมานั่นผมจะบอกให้เลยว่านี่คือ นะครับเรามีเวลาน้อยมากเดี๋ยวต้องย้ายที่ไปถ่ายที่หนึ่งครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตพูดแล้วก็ให้เพื่อนๆได้เห็นกันแป๊บเดียวนะฮะโอเคแล้วเจอกันอีกทีครับแล้วคนมาซื้อนี่โอ้โหสมัยก่อนเลยนะครับ มาแล้วทำไมคนถึงติดกันถึงขนาดนี้นะครับซึ่งทำไมไม่ไปกินในห้างทำไมไม่ไปซื้อของในห้างไม่ซื้อในซุปเปอร์เพราะที่นี่มีความโดดเด่นโด่งดังไม่เหมือนที่อื่นแล้วเปิดมาแล้ว เกือบ70 ปีนะครับโอเคแล้วเจอกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ